เชื้อไวรัสที่เจอเยอะที่สุดตอนนี้คือเชื้อ HPV เขาฆ่าให้ตายยากมากเขาจะแปะอยู่กับเรา
ค่ะ ค่ะ
ห้า ปีถึง สิบ ปี ซึ่งมีเยอะมากใน
โอ้
โลกใบนี้ถึง สองร้อย สายพันธุ์
มันติดจากอะไรได้บ้างอะคะ
ที่สาธารณะห้องน้ำติดได้ทุกเพศสิ
เอาผู้ชายก็เป็นเหรอ
เราจะฆ่าเขาให้ตายเนี่ย เราต้องเอาเนื้อปกติของเราเอาออกมาด้วย
เห็นว่ามีหลายเคสที่คุณสามีพาคุณภรรยามาหาคุณหมอ
เขาอยากให้เมียคนเดิมเขากลับมา เขาไม่ได้อยากได้ภรรยาแบบใหม่
เฮ้ยนี่คุณเรียกพิธีกรมาคือเรียกมาให้ฉันมาปรึกษาใช่ปะ
ใช่ค่ะ
<laughs> พี่มิกเคยพูดกับเบนเลยประโยคนี้
ค่ะ
พี่ไม่อยากได้เมียใหม่พี่อยากได้เมียคนเดิมสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการคุยแซ่บ VVIP นะคะ ต้องบอกเลยนะ วันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะทุกคน ตอนแรกเบนเข้าใจว่าเรื่องที่จะคุยเป็นเรื่องเฉพาะผู้หญิง แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ สามารถฟังได้ทุกเพศ ฟังเลยนะ ทุกเพศ แม้แต่รุ่นแม่ก็ฟังได้ เป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆ เรื่องเกี่ยวกับความงามนรีเวชค่ะเอาฟังแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรต้องไปถามคุณหมอทั้งสองท่านค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณหมอออมค่ะ แพทย์หญิงนาตยารักพ่วงนะคะ แล้วก็คุณหมอไหมค่ะ แพทย์หญิงปิยาพรอรุณจิตนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ปกติแล้วนะ เราจะเคยได้ยินแต่สูตินรีเวชถูกไหมวันนี้เราเพิ่งได้ยินคำว่าความงามนรีเวช ต้องถามคุณหมอทั้งสองท่านแล้วค่ะว่า สูตินรีเวชกับนรีเวชมันแตกต่างกันยังไงเหรอคะ
คือสูติศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการมีบุตรฝากครรภ์หลังคลอดคลอดบุตรเป็นหลักค่ะ
อืม
แต่ณวันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสในเรื่องของความงามทางนรีเวช
อืม ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับเทรนด์สมัยใหม่เลยของสุขภาพผู้หญิงโดยตรงเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้ง well-being แล้วก็เรื่องของโรคที่เป็น disease ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เราเราพูดกันตรงๆนะเวลาเราเจอหมอสูอะชีวิตเราคือเจอตอนชั้นท้องแล้วนะ <laughs> หมายถึงว่า
ใช่
อ่ะเจอหมอคือท้องเนาะกับอีกทีนึงคือตรวจประจำประจำปีแต่จริงๆอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเฉพาะเฉพาะเจาะจงใช่ไหมคะซึ่งคุณหมอเองนะต้องบอกว่าคุณหมอออมอะเป็นคนแรกๆที่แบบไปเรียนทางด้านศาสตร์นรีเวชโดยตรงเลยทำไมถึงเลือกเรียนด้านนี้คะ
ค่ะ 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 คือจริงๆประมาณหกปีก่อนนะคะ ก็ยังเป็นเหมือนรับฝากครรภ์ทั่วไปค่ะ ก็ในไทยเนี่ยค่อนข้างแบบยังไม่มีศาสตร์นี้ให้ศึกษาค่ะคือเราจบสูตินรีแพทย์มาจบเฉพาะทางมาค่ะ
อืม ค่ะ อืม
เราก็มาทำเป็นอาจารย์แพทย์แล้วฝากครรภ์ตรวจประจำปีอย่างที่พี่เบนเข้าใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยปัญหาตรงเนี้ยมันมันเรื้อรังค่ะพี่เบนคือมันไม่พอสำหรับผู้หญิง
โอ้
รู้สึกว่ามันไม่ครบทุกมิติสำหรับผู้หญิงเรา
โอ้
ใช่ค่ะ คืออย่างไงเราเจอเขาถึงแค่หลังคลอดแล้วจบแล้วเขาต้องไปเผชิญปัญหาต่างๆในการฟื้นฟูตัวเองให้กลับมามั่นใจอีกเยอะแยะมากมายตั้งแต่หัวจรดเท้า
ค่ะ อ๋อ ถ้าเป็นเรานะเราก็จะนึกไม่ออกเนอะว่าการที่เราต้องไปหาหมอ
ค่ะ
หาหาทำไมถึงเราเป็นอะไรอ่ะเราเป็นอะไรเราถึงต้องจริงๆปัญหาของการหาคุณหมอต้องต้องเป็นอะไรอย่างอย่างเช่นได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ คือส่วนใหญ่เวลาเราไปเจอหมอสูหนึ่งอะเรากลัวละ เรากลัวโดนขึ้นขาหยั่งเรากลัวเจ็บ
ใช่จะออกกลัวไม่ชอบเลยท่าขึ้นขาหยั่งเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เป็นท่าที่ไม่เหมาะกับเรานะแต่เราก็ต้องเออ
ใช่อะเราเรากลัวการตรวจภายใน
ใช่
แล้วเรายังรู้จักตัวเองไม่มากพอ
แล้วส่วนใหญ่เรื่องความงามสูตินรีเวชเนาะถ้าเกิดว่าจะไปเรียนน่ะคุณหมอจะต้องมีแรงจูงใจนะว่าจะทำไมฉันต้องไปเรียนโดยตรงไปเรียนด้านนี้โดยโดยเฉพาะคุณหมอ
ค่ะ คือมันมีปัญหาเรื้อรังเยอะค่ะที่ที่เราแก้ให้เขาไม่ได้อะค่ะ
อ๋อ
เราแก้ให้เขาไม่จบ
อ๋อ
เช่นหลังคลอดแล้วยังไงอะเราเราเขารู้สึกเสีย self-esteem
เออ
อ่ะมีปัญหาครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่
อ๋ออันนี้ก็เกี่ยวกับก็เกี่ยวกับนรีเวชเหรอเนี่ย
ใช่
อันนี้ไม่ใช่ปัญหาครอบครัวเหรอ
เขาไปหันไปทางไหนอ่ะเขาก็หันไปหาจิตแพ
เออถูกถ้าเป็นเราเราก็ไปหาจิตแพทย์
ทย์อย่างเงี้ย เขาเขาไม่เดินมาหาหมอสูก่อนเขาจะเดินไปหาหมอจิตแพทย์
เออว่าจริงเอาแล้วอันนี้เอานี่หมอก็แก้ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้งานหลักเราเลยใช่ไหมงานหลัก
หมอ เอาเหรอ เฮ้ย
งานหลักเลยค่ะ
คือหลายคนเข้าใจว่า ถ้าจะต้องไปดูแลตัวเองนะฉันต้องไป repair อกฟูรูฟิตอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวคุณอันนี้อันนี้คือเรื่องที่หนูเข้าใจถูกป่ะว่าถ้าเกิดไปหาหมอสูสูนี่คือต้องหาเรื่องนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆมันยังไม่ใช่ประเด็นทีเดียวค่ะจริงๆเราดูองค์รวมหัวจรดเท้าให้เลยค่ะคือบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องไปผ่าตัดเสมอไปใช่
อืม โอ้
ค่ะ
ดูหัวจรดเท้า
ใช่
หมายความว่าไงอ่ะ
ค่ะ คือเวลาแบบเวลาเรารู้สึกเสียความมั่นใจอะค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของสอดใส่อย่างเดียวแหละบางทีเรารู้สึกว่าเราเสีย
อืม
self-esteem เนี่ยมันหลายๆบริบทอะค่ะเช่น body เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยื
อืม อ ม
การแค่เอ้ยจะ open นะถอดเสื้อผ้าให้กันดูหรือกอดลูบคลำอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกเอ้ยมันเสีย
เออเออ
self-esteem ละอะไรเงี้ยเราเราดูให้องค์รวมเลยค่ะความงามทางนรีเวชจึงไม่ได้โฟกัสแค่จุดใดจุดหนึ่งตรงนั้นอย่างเดียวนะ
เออ เหรอ เฮ้ยนี่คุณเรียกพิธีกรมาคือเรียกมาให้ฉันมาปรึกษาใช่ปะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่พูดตรงเลยนะคือปัญหาที่หมอพูดมาคือปัญหาของเรา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วแค่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันรักษาตรงนี้ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
เรานึกว่าเราต้องกลับไปดูแลตัวเองที่แบบว่า ทุกอย่างที่หมอพูดนะหุ่นเจ๊งไม่มั่นใจในตัวเองไม่ให้สามีจับตัว เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบพอเราไม่มั่นใจในตัวเองที่หมอพูดอะคือคือเสียความมั่นใจในตัวเองไปเนาะเราก็จะรู้สึกว่าฉันไม่เหมือนเดิมแล้วฉันก็ไม่อยากให้ใครเห็นสภาพที่มันเปลี่ยนไปจาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
จากก่อนหน้านี้ที่ฉันเคยสวยมากๆคือจะบอกว่าปัญหาเรื่องรอยแตกลายเรื่องผ่าตัด
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ผ่าคลอดอะไรนี่คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอถูกปะเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะแต่ว่ามันมี
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
สิ่งที่สามารถช่วยเราได้ไหม ช่วยทำให้เรารู้สึกว่าฉันจะกลับมาใกล้เคียงกับก่อนที่ฉันจะจะมีลูกได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะจริงๆมันมีทั้งเครื่องแล้วก็ตัวยาที่ฉีดช่วยค่ะ
เบนเคยได้ยินอ่ะอันหนึ่งมันชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
Neofilella
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวยาค่ะก็คือจะเป็นตัว
อันนี้มันคือ ตัวยา
พี ดี แอล แอล เอ เป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนระยะยาว
ค่ะ
ซึ่งจริงๆตัวรอยแตกลายเนี่ยคือการเกิดก็คือเกิดเป็นแผลเป็นถูกไหมคะ
อืมอืมใช่
มันคือแผลเป็นที่เปลี่ยนเป็นสีขาวซึ่งสีขาวเนี่ยรักษายากที่สุดเลย
ค่ะ เอ้าแต่สีขาวที่พูดว่าสีขาวที่เป็นรอยแตก
สีขาวคือ คือแผลเป็นคือสกาไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ยะ แต่ก็สามารถช่วยได้
ช่วยได้อะให้ดีขึ้นได้แน่นอนแต่ว่ามันก็จะใช้เครื่องผสมกับยาเพราะว่ามันกลายเป็นเป็นเหมือนพังผืดสกาไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้คลื่นความถี่โฟกัส
โอ้ย
อาร์ เอฟ สี่ร้อยสี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์เนี่ยในการที่จะกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ทำให้หนังหน้าท้องที่แยกกล้ามเนื้อค่ะกลับเข้ามาและตัวนี้ลงลึกถึงกล้ามเนื้อเขาเรียกว่าอะไรไขมันในช่องท้องบางทีเราไม่รู้เนาะที่ท้องเราเอ๊ะทำไมมันบวมบวมบวมตลอดเราไปฉีดอะไรอะยาลดไขมันไปดูดไขมัน
ค่ะ ช่วยไหม
ทำไมหน้าท้องมันยังป่องอยู่หนึ่งก็คือกล้ามเนื้อมันแยกออก
อ๋อ อ๋อ
สองคือไขมันมันอยู่ในช่องท้องไม่ได้อยู่ในผิวหนัง
นั่น
อ่าเพราะฉะนั้นดูดไขมันมันได้แค่ไขมันในชั้นผิวหนังมันไม่ได้ไขมันในช่องท้องที่ไปเกาะลำไส้เกาะตับตรงเนี้ยต้องเอาเครื่องไปไปเบิร์นเขาไปเผาเขา
อืม ข้างใน ค่ะ เครื่องนี้ชื่อว่า Indiba ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คือมาจากสเปนนะคะ
โอ้โห
จริงๆอ่ะใช้เป็น global เลยค่ะ ใช้ใช้ทั่วทั่วทั่วยุโรปแล้วก็ไปถึงอเมริกาด้วยค่ะ
ตัวเครื่อง Indiba ต้องใช้คู่กับ
ค่ะ
Neofilella ถูกไหมคะ
ค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะลงลึกค่ะ ไปสลายไขมันชั้นลึก แล้วก็กระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แยกค่ะกระชับผิวชั้นลึก
ค่ะ
ทีนี้ตัวยา พี ดี แอล แอล เอ บวก ซี เอ็ม ซี เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาจะฉีดชั้นตื้นเพื่อทำให้สีที่มันขาวไปแล้ว เพื่อ
ให้มันกลับ
ใช่ค่ะ ให้มันกลับคืนมาเป็นผิวหนังปกติให้ได้มากที่สุด
แล้วสำหรับอีกเครื่องหนึ่งเคยได้ยินมาชื่อว่า K Laser Blue Derma อันนี้มันช่วยอะไรคะ
ค่ะจริงๆตัว Blue Laser เนี่ยนะคะหมอก็ไปเอามาจากอิตาลีเพื่อมาตอบโจทย์คนไข้ที่แบบตกขาวบ่อยๆตกขาวเรื้อรังเป็นทุกเดือนแล้วแบบทานยาเป็นปีๆไม่หายดื้อยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ายามันไม่พอกับคนไข้นะแล้วมันทำให้เกิดผลข้างเคียงเยอะนะคะการกินยาหรือเหน็บยาไปนานๆมันก็ไปฆ่าเชื้อพวกโปรไบโอติกเชื้อแบบที่เขาดๆใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าตัว
อืม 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 อ๋อ อืม ที่ควรจะต้องมี อ่า
สี่ร้อยสี่สิบห้า นาโนเมตรเนี่ยค่ะเขามีงานวิจัยเรื่องการฆ่าเชื้อเยอะมาก
ค่ะ
ซึ่งจริงๆ สี่ร้อยสี่สิบห้า นาโนเมตรเนี่ยมันจะเป็นแสงสีน้ำเงิน ถ้าเรื่องตกขาวเราก็เลยกลายเป็นเรื่องง่ายๆเลย คนไข้ก็รู้สึกว่าไม่ต้องจะกินยาตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ทั้งเชื้อไวรัสด้วย เชื้อไวรัสที่เจอเยอะที่สุดตอนนี้คือเชื้อ HPV ที่เป็นเชื้อไวรั้สแบบชนิดมีปลอกหุ้มเนี่ยเขาฆ่าให้ตายยากมาก
โอ ค่ะ ค่ะ
เขาจะแปะอยู่กับเรา ห้า ปีถึง สิบ ปี หมอตรวจยังไงหมอก็จะเจอแต่
ว้า
HPV HPV สายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้ซึ่งมีเยอะมากใน
โอ้
โลกใบนี้ถึงสองร้อยสายพันธุ์
โอ้ย
แต่เราตรวจได้แค่สามสิบสองสายพันธุ์เองส่วนวัคซีนไม่รู้พี่เบนเคยฉีดหรือยัง
โอ้ ยังไม่เคยฉีดเลย
มันมีแค่เก้าสายพันธุ์
คนที่ควรเอา
มัน มันควรฉีดมากๆเลยค่ะ
พอฟังนะ HPV อาจจะคุ้นๆเนาะ HPV
ค่ะ
มันติดจากอะไรได้บ้างอะคะ
โอ้เยอะมากที่สาธารณะห้องน้ำ อ่าติดได้ทุกเพศผู้ชายก็ควรไปฉีดวัคซีน
เอาผู้ชายก็เป็นเหรอ
เป็นหมดค่ะมันไม่ใช่แค่มะเร็งปากมดลูกนะ
นี่เข้าใจว่าเป็นแต่ผู้หญิง
ใช่ค่ะใช่
อ๋อผู้ชายก็ก็เป็นเหร้อ
เป็นได เป็นมะเร็งลำไส้ได้เป็นมะเร็งหลอดลมได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นได้ทุกช่องที่มันมีเยื่อเยื่อเมือกอะค่ะ
ไอ้ยะนี่เราต้องไปศึกษาเยอะเลยนะเนี่ย
มันติดในเยื่อเมือกใช่
<laughs> มีอีกหลายเรื่องที่เราไม่รู้งั้นแปลว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวเลเซอร์ตัวนี้ก็จะสามารถยับยั้งหรือว่าฆ่าไอ้ตัว
ค่ะ ใช่ค่ะคือไวรัสเนี่ยมันจะไปอยู่กับเรานานห้าปี
HPV ได้ ค่ะ ห้าปีสิบปี
มันทำให้เรากังวลว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะใช้เข้าเซลล์แล้วเกิดโรคหรือเมื่อไหร่มันจะหายไปอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะหายไป ค่ะ
ทีเนี้ยเรายังไม่มียาหรือนวัตกรรมที่ฆ่าเชื้อไวรัสที่ยังไม่ก่อโรคอ่าคือมันไปแปะเฉยๆมันยังไม่ก่อโรคการที่เราจะเอาเขาให้ตายเนี่ยเราต้องไปเฉือนเนื้อปกติของเรา
อืมอืมอืม ค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะไวรัสเขาไปซ่อนอยู่ในเซลล์ปกติของเราเลย ตัวเอชพี
ก็คือต้องไปตัดออกมา
วีเนี่ยใช่ เราจะฆ่าเขาให้ตายเนี่ย เราต้องเอาเนื้อปกติของเราเอาออกมาด้วย ที่เขาตัดปากมดลูกตัดติ่งตัดชิ้นเนื้อเนี่ย เพราะเขาต้องการเอาไวรัสควักออกมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ใช
ฟังแล้วน่ากลั่วมากเลย
ใช่
อีกตัวหนึ่งก็คือ Emily HPV Immune Support
ค่ะ
ตัว Emily ช่วยอะไรคะ
คือตัวนี้เราทำมาเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีตัวช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันชนิดที่มันต้านเชื้อไวรัสมีปลอกหุ้มโดยตรงค่ะ
โอ้ไอ HPV นั่นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ คือ HPV มันเป็นเชื้อไวรัสที่ฆ่ายากอย่างที่บอกว่ามันอยู่ในร่างกาย
ค่ะ
ห้า ปี สิบ ปีเลยถึงจะกลายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คนไข้ก็จะแบบบางคน panic นะคะ มาตรวจแบบหายยังหายยังหมอ สาม เดือนตรวจซ้ำ สาม เดือนตรวจซ้ำคือเขากังวลเขายังรู้สึกว่าไม่อยากไอ้มีไอ้ไวรัสตัวเนี้ยอยู่ในร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
ยัง ยังไม่หายเออ ค่ะ
เราก็เลยต้องพยายามไปหา product อะไร ingredient อะไรอะที่มันช่วยภูมิเขาอะให้ระยะยาวเนี่ยมันฆ่าเชื้อ
อืมอืม
ป้องกันเชื้อเข้าเซลล์ได้อย่างเงี้ย
อืม คือตัวนี้นี่เองนะคะ Emily HPV Immune Support นะคะมี Fish Oil แล้วก็มี Acerola Cherry ใช่ไหมคะจริงๆมีหลายอย่างเนาะที่จะต้อง
ค่ะ มีมีหลายตัวของเราจะค่อนข้างแบบทำยังไงก็ได้ให้แบบหายได้เร็วที่สุด
นี่หนูเข้า
ใส่จะเต็มมาก
นี่ เข้าใจว่าเป็นผงแต่อันนี้ไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นเยล่ลี่
ค่ะ ค่ะ เป็นเยลลี ค่ะเยลลี่
ทานง่ายไหมคะรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
คือตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ ชานมไข่มุกค่ะ
อืมหอมมาก ก
แช่ตู้เย็นจะยิ่งอร่อย
นี่ก็จะ จริงๆทานง่ายๆอย่างนี้ดีมากนะคะเพราะว่าหลายๆคนน่ะรู้สึกว่าการทานยาหรือว่าทานที่มันเป็นเม็ดๆเข้าไปเนี่ยมันทรมานเนาะแล้วก็มีอาหารเสริมหลายสิ่งที่จะต้องกินเป็นเม็ดๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ตัวเองเนี่ยแหละกินไม่ได้ กินไม่ได้
อะไรที่มันง่ายแล้วอร่อยแล้วมัน
ชอบแบบฉีดไปเลยหรือว่าทำอะไรก็ได้ติดคอใช่ค่ะ
ง่ายๆเนาะ อันนี้จะดีอันนี้คือแค่ความถี่แรกนะจริงๆมีหลายความถี่ใช่ไหมคะเลเซอร์
ใช่ ใช่อยากให้หมอไหมพูดอีกสองคลื่นความถี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีบทบาทเรื่องของงานศัลยกรรมค่อนข้างเยอะ
อืม ก็ความถี่ต่อมาคือจะอยู่ที่หกร้อยหกสิบนาโนเมตรนะคะ
ค่ะ
ตัวความถี่ตัวนี้เราจะไว้ใช้ในกรณีที่แบบเป็นเคสที่เขาเรียกว่าแบบมาแก้ เรื่องการผ่าตัดแก้
แก้ไขเอาสมมุติว่าเราไปเคยไปผ่าตัด
ค่ะ
จัดแต่งให้มันสวยงามอะ
อ่า
ใช่ไหมจัดจัดแต่งน้องให้สวยงามแต่ว่ามีปัญหา
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องมาแก้
ต้องมาแก้หรือว่าแบบการผ่าตัดเนี่ยมันมีเรื่องการติดเชื้อ
โอ้ย
นะคะเราก็จะแบบมีตัวความยาวคลื่นตัวนี้ค่ะหกร้อยหกสิบนาโนเมตรเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยกับเรื่องแบบการแบบซ่อมแซมพวกเนื้อเยื่อที่แบบมันแบบมีอาการบาดเจ็บอะไรแบบนี้ค่ะทำให้เรื่อง
ค่ะ อืม อืม
wound healing เนี่ยดีขึ้นเราก็จะใช้มากในกรณีที่แบบเป็นการผ่าตัดในเคสแก้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่แล้วก็คลื่นความถี่สุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบตัวนี้
อืม
ก็ใช้มากในเคสแก้เหมือนกันค่ะเพราะว่าตัวนี้มันจะไปช่วยกระตุ้นทำให้แบบบริเวณนั้นอ่ะมีเรื่องเส้นเลือดมาเลี้ยงมากขึ้น
อืม อ่า
อ่าการสมานแผลก็จะดีขึ้นมีการแบบฟื้นฟูเนื้อเยื่อได้ดีขึ้น
อืมอืมโอ้โหฟังแล้วจริงๆมีมีสามารถแก้ไขปัญหาได้หลายหลายจุดเนาะหลายเรื่องเนาะเออคือหลายๆคนเข้าใจว่านะเข้าใจเข้าใจแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆบ้านๆเนาะว่า
ค่ะ
ถ้าประจำเดือนหมดปุ๊บ ให้เทคฮอร์โมนหมายความว่าฉันอะสามารถเดินไปซื้อยาคุมอะกินเองได้เลย
อ่าไม่ใช่
อืมอ่าเป็น
ไม่ใช่
อันอันนี้ไม่ใช่
ยาคุมไม่ใช่ฮอร์โมนในการบำรุงร่างกายยาคุมก็คือยาค่ะคนละ
ไม่ใช่เลยค่ะ
น่ะ
ตัวเลย
แล้ววิธีการดูแลฮอร์โมนของคุณหมอต้องดูแลยังไงคะ
ก็จริงๆอ่ะเราจะดูที่ระดับความรุนแรงค่ะเราจะเจาะเลือดดูก่อนสมมุติบางคนแบบเออก็ยังโอเคไม่ได้มีอาการรุนแรงอะไรเราอาจจะแบบไม่อยากจ่ายฮอร์โมนตั้งแต่แรกนะคะเราก็จะมีการใช้การปรับสมดุลด้วยกลุ่มแบบที่เป็นอาหารการกินกับกลุ่มที่เป็นเครื่องเพื่อเพิ่มเลือดเพิ่มออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงมดลูกรังไข่อยากให้เริ่มจากอาหารการกินหาซื้อได้ง่ายๆเลือกซื้อได้ง่ายๆก่อนก็คือถ้าไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยมีเยอะมากในท้องตลาดอย่างเงี้ยค่ะถ้าคนรู้จักทั่วไปเลยก็คือพวกแบบถั่วเหลืองนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
soy protein อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนั้นก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะหรือว่ากลุ่มแบบโสมสกัดทำไมคนเกาหลีถึงดูเด็กดูแบบอ่าเขาเขาเด่นเรื่องโสมโสมเนี่ยมีเอสโตรเจนสูงมากๆค่ะ
อ๋อ
โสมเนี่ยเป็นงานวิจัยเยอะมากเรื่องเอสกระชายบ้านเราก็ไม่ไม่แพ้กัน
โอ
คือพืชตระกูลหัวเนี่ยจะมีเอสโตรเจนสูงมากๆเลยบางอย่างเราอาจจะหากินยากพวกกลุ่มคอลลาเจนช่องคลอดคือเราจะรู้ว่าอุ้ยคอลลาเจนผิวมันมีอะไรอะคอลลาเจนเข่ามีอะไรก็คือจะเป็นคอลลาเจนผิวคือ
้ ค่ะ ค่ะ
type หนึ่ง type สาม
ค่ะ
คอลลาเจนเข่าเนี่ย type สองนะ
อ่า
แต่คอลลาเจนช่องคลอดอะเยอะมากมีทั้งหนึ่ง สาม ห้าแล้วก็ต้องมีวิตามินดีสามอีกอย่างเงี้ยค่ะ
เออช่องคลอดมีคอลลาเจนด้วยใช่ไหมคะ
สูมีคอลลาเจน ไม่งั้นเราไม่สามารถยืดหดได้สองร้อยเท่าค่ะ
ฉันเพิ่งรู้อ่ะ จริงเหรอ จริงเหรอ
ช่องคลอดเป็นอวัยวะที่ต้องการคอลลาเจนสูงที่สุด ไม่งั้นเราจะมี elasticity ไม่ได้เลยค่ะ
ยืดขนาดนั้นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เป็น
แล้วเราต้อง
special organ เลยค่ะ
แต่แปลว่าเราต้องกินคอลลาเจนเฉพาะ
ของช่องคลอดให้ถึงด้วยใช่
เฉพาะของเขาหาที่ไหนอะอย่างเงี้ย
คือถ้าถ้าเป็นอาหารการกินเราก็ต้องไป
ฉันจะไปหาที่ไหน
search ว่าอะ type หนึ่งเจอในอะไรใส่ก็ปลาน้ำลึกปลาทูน่าปลาแซลมอนถูกไหมคะอ่ะ
ค่ะ
type สามเจอในอะไรก็จะเป็นกลุ่มแบบเอ็นข้อเอ็นข้อแบบข้ออ่อนกระดูกอ่อน
โอ้ กระดูกไก่อย่างเงี้ยเหรอ
ข้อหมูข้อไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าส่วน type ห้าเนี่ยมันก็จะเจอในกลุ่มแบบธัญพืชอย่างเงี้ยค่ะอ่าแต่ว่าปริมาณเนี่ยมันก็ต้องกินให้ถึงด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็จะมีกลุ่มวิตามิน
ข้อไก่อ๋อเหรอเออ เออ เออ อ๋อ อืม
ดี สาม จริงๆก็ไปพูดหลายที่ว่ามันไม่ใช่วิตามินนะมันคือฮอร์โมนในการกระตุ้นภูมิแล้วก็ป้องกันการหย่อนในช่องคลอดด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือไบโอเมก้าเซเว่น
เอาละ
โอเมก้าเซเว่นหลายคนว่าใช่น้ำมันปลาไหมคะใช่น้ำมันตับปลาไหมคะมันเป็นสามหกแต่ช่องคลอดเราต้องการเจ็ด
เออ ค่ะใช่ไหมคะ เอาละ
น้องก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมมันเป็น
เธอนี่เป็นคนต้องการอะไรแปลกๆเออ
อวัยวะที่ทำไมเราเข้าถึงยากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ เออนั่นน่ะสิแต่ถ้าเรามีเฟรมเม่เวอร์จินิตี้ตัวนี้ช่วยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็ไปรวบรวมมาค่ะ
รวมมาเลย
ไปรวบรวมสารอาหาร
ที่หายาก
ยัดเข้าไปในนี้
ที่เป็นคอลลาเจน type อะไรนะ
ค่ะ
type ห้า
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้าแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีพวกแบบวิตามินเยอะมากใช่ค่ะ
ต่างๆ ที่จะเข้าไปช่วยดูแลคอลลาเจนของน้องให้มันดูแบบว่ายืดหยุ่นได้ตามสิ่งที่ควรจะเป็น
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครควรจะต้องกินบ้างคะ
จริงๆอ่ะก็กินได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปอะค่ะคือเราดูตามแบบการขาลงของคอลลาเจนคือ
อืม
ยี่สิบห้า เนี่ยเอนไซม์มันเริ่มเยอะกว่าคอลลาเจนที่สร้างแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเริ่มเสริมได้แล้วตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือบางคนที่ไข่ตกไม่สม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะอ่าบางเดือนแบบเป็นพี
อืม อ่า มาไม่ตรง
ซีโอ เอส ไข่ตกบ้างไม่ตกบ้างความเครียดสะสมอะไรเงี้ยค่ะมันก็ปรับสมดุลตรงนี้ได้ปวดประจำเดือนอย่างเงี้ยแบบออกมาเป็นลิ่มดำๆเลยแสดงว่าเขาเรียกว่า blood flow ไม่ดีอ่ะคือเลือดมันไปเลี้ยงมดลูกไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะลอกออกมาแบบเหมือนปวดมากเพราะมดลูกมันพยายามจะบีบ
ไม่ดีอ๋อ อืมอืม
ไอ้ลิ่มเลือดตรงนั้นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่ามีหลายเคสที่คุณสามีพาคุณภรรยามาหาคุณหมอ
ค่ะ
จริงไหมคะ
จริงค่ะจริงๆอ่ะช่วงเนี้ยเนี่ยแหละค่ะเยอะมาก เพราะว่า
เขาพามาทำไมเขามีปัญหาอะไร
คือเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงกับที่แบบเราไปพูดให้ความรู้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากให้เมียคนเดิมเขากลับมาเขาไม่ได้อยากได้ภรรยาแบบใหม่
อ๋อ
หลายบ้านก็จะแบบรู้สึกว่า
คำพูดนี่มันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้ พี่มิกเคยพูดกับเบนเลยประโยคนี้
<laughs> ค่ะ
พี่ไม่อยากได้เมียใหม่พี่อยากได้เมียคนเดิม
ใช่
คือบางทีเราก็เคยถามเขาเหมือนกันนะเราเป็นผู้หญิงเนาะพ่ออยากให้ไปทำอันนี้ไหมพ่ออยากให้ไปทำอันนี้ไหมบอกไม่ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแบบนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแบบสามารถ renovate renovate จ้ะ
ใช่ใช่เขาเรียก
ใช้คำว่า renovate ได้ป่ะ
ใช้คำว่ารีโน
renovate จริง
เออ renovate ร่างตัวเอง
เวทได้ค่ะ
ๆค่ะ
ได้ที่มันแบบสามารถทำได้อะเนาะใน
อืม
ใช่
ในอะไรที่มันง่ายที่สุดแล้วก็ ในเวอร์ชั่นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะถูกถูกต้องตรงจุดที่สุด
ค่ะ
ก็น่าจะถูกไหมคะนน่าจะดีที่สุดเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าที่ที่เขามาเนี่ย
ค่ะ
สาเหตุหลักๆของเขาคือภรรยาเขาเป็นอะไรอะ เขา
คือจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่หลายบ้านนะคะผู้หญิงเราอะรู้สึกว่าก็ก็ก็ปกติอ่ะก็ก็ทำธรรมชาติเรามีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้ชายเขาก็จะรู้สึกว่า
เออ <laughs> เออ เออ
อยากให้เหมือนเดิมอยากให้แบบ กลับไปจูจีกันได้อยากกลับไปแบบว่ามีความมั่นใจเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่
เออจริง ฟังแล้วมันก็เข้าตัว ไม่แต่นี่เรื่องจริงนะเพราะว่าเป็นเป็นพูดกันแบบง่ายๆบ้านๆนะเป็นว่าปัญหาเรื่องปัญหาทางเพศน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะโดยเฉพาะเรื่องบนเตียงหรือว่าเรื่องความรักความเข้าใจกันการโดนตัวกันก็ตามอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นปัญหาครอบครัวนะส่วนใหญ่ได้คำปรึกษากลับไปแล้วอ่ะเขากลับมาบอกเราไหมว่าผลจากที่เอาภรรยามาแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาว่าไงบ้าง
มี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 รีวิวเยอะเลยค่ะ
หรอ ยังไงอย่างเช่นอย่างเช่น
พี่เชียร์ เขาก็จะมา feedback ในในใน inbox ในแบบที่คุยส่วนตัวนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่เขาเอามาให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบบเหมือนอารมณ์แบบอุ้ยมันดีขึ้นกลับไปฮันนีมูนได้เข้าใจกันมากขึ้น
อืม ถ้าพูดถึงว่าตอนนี้เนาะความงามเรื่องนรีเวชเนาะได้รับการยอมรับมากขึ้นแล้วเพราะหลายๆคน
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็เริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยจริงๆฉันไปหาตรงนี้ได้
ค่ะ ใช่
ฉันไปแก้ไขปัญหาของฉันตรงนี้ได้แล้วจริงๆปัญหาที่คุณหมอคอยที่จะเคลียร์อยู่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติอยากจะแปะป้ายหน้าคลินิกเลย <laughs> ว่าปัญหานี้ฉันรับอยู่อ่ะมันมีปัญหาอะไรบ้างคะ
จริงๆตั้งแต่แบบหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะเคสแก้เนาะค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเคสแก้จากแบบการฉีดฟิลเลอร์บางคนนะคะ
ค่ะ ฟิลเลอร์ที่น้อง
ใช่
โอ้
พี่เบนซ์บางคนแบบเดินมาบอกเลยว่าเนี่ยไปฉีดฟิลเลอร์มาแต่ว่าพอคลำไปรู้สึกว่าเหมือนมีเป็นแท่งไส้กรอกอยู่ตรงบริเวณอวัยวะเพศทั้งสองข้าง
ค่ะ ฮะ โอ
แข็งแข็งแข็งเหมือนเป็นแบบไส้กรอกอะค่ะ
้ โอ้ยแปลกอ่ะ
ใช่อันเนี้ยก็จริงๆหลักก็คือเกิดจากการที่เราแบบเลือกใช้ฟิลเลอร์เนื้อที่แบบมันไม่เหมาะสมกับบริเวณนั้น
อืม
ใช่ค่ะเพราะปัจจุบันเนี่ยจริงๆถามว่ามีฟิลเลอร์เฉพาะจุดตรงนั้นไหมต้องตอบว่ามีค่ะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะเลือกฉีดอะต้องแบบเลือกนิดนึงว่าเอ๊ะฟิลเลอร์เนี่ยมันใช่ของตรงนั้นจริงๆหรือเปล่า
ต้องศึกษาดีๆนิดนึงเนาะอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ในเคสที่แบบบางคนแบบเคยไปฉีดพวกแบบสารเหลวมา
ค่ะ
ในแบบอดีตนะคะเขาก็จะแบบมาปรึกษาแล้วว่ารูปร่างน้องเขาแบบดูผิดแปลกไปหรือว่าเวลามีกระทั่งแบบ
เออ
กิจกรรมกับสามีอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกเจ็บรู้สึกทรมานมากหรือว่าบางคนถึงขั้นแบบมีการติดเชื้อ
ค่ะ เออ โอ้โฮ
มาเลยเราก็ต้องแบบมาผ่าตัดเนาะนะคะเลาะพวกสารเหลวออกนะคะมาให้การแบบรักษา ฉายแสงให้ยาฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกัน
โอ้โห โอ้นี่กลายเป็นคุณหมอก็ต้องมานั่งแก
เคสเคส
ใช่ค่ะ
้
โหดๆเราเยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
เราเป็นศูนย์รับแก้
เนาะ
ใช่
เลยอะค่ะ
โอ้โหทุกคนค่ะเราเชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายคนมีปัญหาแบบที่คุณหมอพูดมา
ค่ะ
คุณแม่หลังคลอดปัญหาเรื่องเพศเนาะเอาตรงๆเนาะอาจจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องครอบครัวกันไปเลยซึ่งอันนี้เป็นปัญหาสำคัญมากๆซึ่งทางคุณหมอสามารถช่วยดูแลได้นะคะถ้าเกิดใครอยากจะปรึกษาคุณหมอนะคะก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะ Facebook นะคะ TikTok YouTube นะคะดรออมทองคลินิกนะคะหรือว่าจะเป็น instagram ก็ได้นะคะเป็นออมทอง underscore lady underscore center นะคะเราเชื่อว่าหลายคนอยากปรึกษาคุณหมอแต่ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนเข้าไปถามได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะวันนี้นะคะเมซองโฮเทลแบงคอกนะคะสุขุมวิทซอยสองมีบริการนะคะทั้งห้องพักห้องอาหารสปานะคะแล้วก็ห้องประชุมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ